สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งการกวนข้าวเม่าสูตรสุโขทัยครับพี่น้อง กวนข้าวเม่าหอมหอมแซ่บแซ่บพี่น้องมาครับ มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันครับ ขั้นแรกก็มาปอกบักพร้าวกันครับพี่น้อง ปอกบักพร้าวรถหนึ่งเอาโลดประมาณจักยี่สิบหมากเลยครับ แต่ตอนนี้หากันแนวปอกบ่ทันได้พ้อครับ พ้อเหล็กปอกแล้วพี่น้อง เหล็กปอกบักพร้าวในตำนานครับ เล่นเอามือโค้งเบิดสามนิ้วเลยครับ สมัยอยู่อุดร อ่า เอาใช้มีดผ่าเอาแต่ละหน่วยครับ แต่ว่าอยู่สุโขทัยนี่เพิ่นมีแนวปอกครับ แนวแงะมันก่อน ก่อนเราสิเห็นกะโปมันก่อนสิเอาไปขูดครับพี่น้อง เอาเบิ่ง ปอกง่ายง่ายพี่น้อง ปอกได้ประมาณยี่สิบกว่าหมากพู้นแหละครับมื้อนี้ หลังจากปอกได้สักพักหนึ่งพี่น้อง แม่ออกกับพ่อเพิ่นก็มาเลาะซุมเศษเล็กเศษน้อยมันออกครับ ก่อนสิเอาไปขูดครับ อันนี้พ่อเพิ่นครับมาช่วยเฮ็ดครับ เริ่มสิได้แล้วไวไวครับ ให้แม่ออกเฮ็ดคือสิแล้วบ่บุครับมื้อนี้ <laughs> มือน้อยน้อยเพิ่นค่อยค่อยดึงเอาดึงเอา <laughs> หลังจากเราปอกบักพร้าวได้เป็นโปแล้วก็มาเข้าเครื่องขูดพี่น้อง อันนี้เป็นเครื่องขูดเดะครับ อยู่อุดรบ้านเรายังใช้กระ กระต่ายอยู่เดะครับ สมัยบ้านผมเป็นเด็กน้อยเอากระต่ายขูดเอา อันนี้เป็นเครื่องขูดเลยครับ ขูดรู้สึกว่าสิได้ไวกว่ากระต่ายหลายครับพี่น้อง ขูดออก เอาหน้ามันออกให้มันเบิดเลยครับ ใช้เครื่องขูดมันก็จะออกบ่เบิดปานใดครับพี่น้อง ก็ต้องมาเอาช้อนเรานี่แหละครับมาขูดออก มีน้องกับพ่อเพิ่นก็มาเก็บงานครับ อันนี้จังหวะเก็บงานนะครับ เสียดายมันครับพี่น้อง ต้องเอาให้มันเบิด นี่ครับขูดได้กะละมังหนึ่งแล้วครับพี่น้อง ทันได้เบิดเดะนี่ครับ ขูดได้ครึ่งหนึ่งได้กะละมังบักใหญ่หนึ่งครับ ขั้นตอนต่อไปพี่น้องมาเลือกถั่วครับ ถั่วที่คั่วมาแล้วมันก็สิมีเปลือกมันติดอยู่ครับ ก็มาเลือกออกเปลือกมันออกครับ ให้มันเหลือแต่เม็ดมัน ส่วนบักพร้าวแม่เพิ่นก็สิเอามาคั่วครับ คั่วบักพร้าวให้มันหอมหอมพี่น้อง ขั้นตอนการคั่วครับ มีผู้ลางคนนั่งเบิ่งครับพี่น้อง <laughs> เห็นกล้องแล้วก็เฮ็ด <laughs> ต่อมาก็สิพากันมาเลือกข้าวตอกครับ เลือกซุมเม็ด อ่า ที่มันเปลือกที่มันติดมานำออกครับพี่น้อง ให้มันเหลือแต่ข้าวที่เพิ่น อ่า เขาเอิ้นข้าวหยังล่ะ ข้าวตอกแตก ถ้าว่าอีสานบ้านเราเอิ้นข้าวตอกแตกเนาะครับเนาะ แต่ว่าทางสุโขทัยเพิ่นเอิ้นข้าวตอกครับ เลือกออกดีดีเลยครับ อย่าให้ ให้มันมี อ่า เปลือกมันน้อยที่สุดครับพี่น้อง เพิ่นว่า ส่วนทางนี้แม่เพิ่นก็สิคั่วงาดำเพิ่มครับ ใส่งาดำให้มันหอมหอมพี่น้อง คั่วให้มันหอมหอม ใส่เทิงงาดำใส่เทิงบักพร้าวคั่วนำครับ หอมดีขนาดครับพี่น้อง มาถึงเวลากวนข้าวเม่าแล้วพี่น้อง ส่วนผสมที่เตรียมไว้แต่มื้อเช้าครับ ซุมบักพร้าว ซุมข้าวตอก ซุมงาครับ เริ่มคนให้เข้ากันครับพี่น้อง ให้มันเหนียวที่สุดครับ เริ่มคนซุมป้าซุมแม่ช่วยกันคนครับพี่น้องครับ จังหวะนี้ค่อนข้างสิใช้แรงหลายครับพี่น้อง <laughs> เบิ่งจากสีหน้าแต่ละคนน่ะเมื่อยขนาดครับพี่น้อง ช่วยกันเฮ็ดแต่มื้อเช้านี้ครับ หลังจากกวนข้าวเม่าได้ที่แล้วพี่น้องก็เอามาเสียมาลงกระด้งครับ เอามาลงกระด้งแล้วก็สิใส่ขวดครับใส่ขวดแล้วก็กดให้มันเป็นแผ่นครับอย่างป้าเพิ่นเสื้อลายเพิ่นเฮ็ดครับกดให้มันเป็นแผ่นครับ ความเหนียวต้องได้เด้อครับพี่น้องคันเหนียวบ่พอมันก็สิแตกครับ ช่วยกันกดช่วยกันเฮ็ดได้สามกระด้งบักใหญ่หนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับป้าเพิ่นใส่ขวดกดครับกดให้มันแน่นๆครับเวลาเราใส่ถุงมันสิได้บ่แตกครับพี่น้อง มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับพี่น้องเอาข้าวเม่าใส่ถุงครับตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะพี่น้องเนาะมันค่อยสิได้กินง่ายใส่ชิ้นละถุงครับ มื้อนี้ใช้เวลาเฮ็ดทั้งเบิดเบิดมื้อเอาเลยพี่น้องครับเจ็ดโมงเช้าฮอดทุ่มหนึ่งครับ กว่าจะเสร็จสมบูรณ์กว่าสิเป็นข้าวเม่าให้เราได้กินกันครับพี่น้องพ่อป้าแม่แม่พ่อพ่อเพิ่นช่วยกันเฮ็ดครับ